อืม
โบ
ตำบักหุ่งแซ่บต้องตำบักหุ่งเราต้องขูดครก
ย โอ้โห ขายแบบอยู่นี้อยู่ร้านคือแบบ ร้อยนะคะเนี่ย มีหอยแบบนี้ด้วย
อืม
อันนี้คือเราจะต้มหอยที่จะไปกินกับตำบักหุ่งนะคะ ทุกคนดูนะหอยยูซาเขาเอง
อืมอ้วนแท้
อื ม เป็นกาแฟขนาดต้มก็คือใส่น้ำปลาแดกเนาะที่เป็นสีน้ำตาลเนาะ
เออเอาใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยจังนัว
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเอ่ย อาร์ เอฟ ซี ทั้งหลายคลิปนี้นะคะน้องซุนอยู่ที่โคกหนองนานะคะ แล้วก็อยู่กับนี่เลยพี่จอยของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เรามาในทีมเดียวกันนะเสื้อแบบนะคะ สวยไหมคะทุกคนนะคะนี้เรา สวยอยู่นะคะอยากอ้าง เอฟ ซี ซื้อว่าเสื้อเสื้อเหมือนกัน
อืมต้องต้องหาต้องหาสี
<laughs> อยากอ้าง เอฟซี
เอาทุกสีเขาต้องเอาทุกสี
ซื้อ นะคะ วันนี้เรามาในรูปแบบสาวพื้นเมืองอะไรอย่างนี้นะคะอยู่โคกหนองนาแล้วมื้อนี้ น้องนุ่นกับพี่จอยนะคะมีภารกิจนะคะ นั่นก็คือวันนี้พี่จอยนะคะ จะมาตำส้มตำนั่นเองนะคะ ก็คือถอดฝีมือไอ้จอยมากเพราะว่าที่ผ่านมานี่พี่จอยเนี่ยไม่ค่อยว่างทีนี้พี่จอยว่างละเลยดึงตัวมาเลยจ้ะได้ตำบักหุ่งนะคะ คือถอดฝีมือพี่จอยแล้วก็มื้อนี้เดี๋ยวพี่จอยตำบักหุ่งปั่นกินแล้วก็เดี๋ยวเราจะกินกับอันหอยพร้อมกับพี่จอยเนาะแบบว่าอัน
แมนกินกับหอยจูบ
แม่นั่นน่ะเพิ่นไปงมหอยอยู่สระเฮานี่แหละได้มาตัวอ้วนมาสั่นเพิ่นว่าต้มเรียบร้อยแล้วที่นุ่นทายให้เบิ่งไปต้นคลิปหน่อยนึงเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาตำบักหุ่งกินกับอันหอยจูบเนาะหอยจูบนะคะ
อืม
มาตำกันเลยค่ะทุกคนพี่จอยจะเป็นคนตำนะคะ วันนี้เพราะนุ่นคิดถึงพี่จอยก็เดี๋ยวให้พี่จอยตำปั่นกินนะคะมื้อนี้
เอาหลายๆพริกเลยเอาเผ็ดแบบสลบตาย
นี่ โอ้คือเป็นตะเพชรเนาะวันนี้
เอาเผ็ดสลบตายบ่โจะไว้หน่อยนึงย่านน้องกินบ่ได้
<laughs>
แต่ใส่ครบทุกพริก
ประมาณสิบกว่าหน่วย ใส่กระเทียมนำมาคงกับว่ามันจะจางถ้าใส่กระเทียมเยอะเป็นบอกไอ้จอย
อืมเราใส่หน่อยนึง เดี๋ยวน้องสิกินบ่ได้ ข้างไว้แล้วมันสิต่ำจ๋า
บรรยากาศเฮาวันนี้เราก็มาอยู่ที่แบบว่ามองเอ่อตั้งแคมป์ของเฮานั่นเองนะคะ ที่พักผ่อนหย่อนใจกับอันทีมงานโคกหนองนาเนาะแล้วก็ข้างหลังเฮานี่ที่จะเห็นก็คือเป็นเฮอหน้าต้น
ปอเทือง
ปอเทืองปอเทืองนะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันออกดอกเนาะตอนนี้เรากำลังรอให้มันเติบโตแล้วจะได้ไปถ่ายรูปนะคะ ทุกคน ก็เลยมาตามบังฮงตัวนี้จะเห็นบรรยากาศที่แบบดีมากๆลมบ่อยๆนะคะ
อ้าว ลม ลมแห้งแหงมื้อนี้
เนี่ยลมบ่อยๆอีหลี
เอาแบบหัวฟูไปเลย <laughs> ลมหัวฟูอ่ะน้องนุ่นปรุงเลยพริกเฮาแหลกแล้ว
นะ ใส่มะเขือเทศเนาะ
ใส่เครื่องเทศ
ถ้าได้ยินฟอยเนาะเดี๋ยวเราต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์นิดนึงนะคะ ก็คือเดี๋ยวเป็นลูกมือหรือทำให้เกะกะก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวอันจักหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยบอกไอ้จอย
สาม
มะเขือเทศกับแพงเนาะเราก็เลย
อืม แพง มีแต่ของแพงๆ ดีที่เราไม่ได้ซื้อมะนาว
มะนาวอยู่สวนเราเองนะคะ
ระวังปาดมือเจ้าของเก่าเด้อ
สูตรพี่จอยนี่บีบใส่อัน
มีน้ำอยู่บ่ล่ะ
ใส่แค่น้ำหรือใส่ทั้งเปลือกไอ้จอยหรือ
ใส่ใส่ใส่เปลือกหน่อยนึง
แล้วแต่หน่อย เอาอีกบ่มะนาว
เอาอีก ใส่เปลือกมะนาวหลายนะมันจะขม เขาใส่อยู่แต่เขาใส่บ่หลาย
แมน <laughs> อันนี้เอาเปลือกลงอยู่บ่หรือไม่เอาตัวนี้
เอาเอาลงเอาลงเลยเออไม่เป็นไรมันบ่หลาย
เอาเอาลงเนาะอ่ะ อ่ะวันนี้
ปรุงเลย
ใช้ได้บ่ใช้ได้บ่
เออ
บ้าผมร่วงเด้นะ <laughs> ไม่รู้ความ
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย
คือคือฝังหัวมาเจอนะว่ากินเยอะแล้วผมจะร่วงนะคะ
แต่เฮาก็บ่ฮู้ดอก
แต่ที่จริงเขาก็
ฮู้แค่ว่าใส่หลายแซ่บหลาย
ทำอะไรผมก็ร่วง <laughs> แม่นใส่อย่างแซ่บใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
ใส่น้ำตาลหน่อยนึงแล้วแต่มักเนาะใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่แบบว่ามักสำเร็จเนาะพี่จอย อืม
นี่ ปลาแดกที่ผสมผสมจังแซ่บ
เป็นแต่แซ่บแท้วะ เป็นแต่แซ่บขนาด เอฟ ซี
ถ้ามีตอนแห้งแซ่บ อันนี้เราเน้นบ่เน้นตอนเพราะว่าน้อง
ยังกินตอนบ่เป็ดนะคะ <laughs> เชื่อไหมคะว่า
เออ สงสารน้องก็เลยบ่เน้นตอน
เราสูยังกินตอนบ่เป็ดได้เนี่ยเคยบ่
อ่ะใส่น้ำปลาหน่อยนึง
เอฟซี ก็สิว่าคือเคยเห็นจำปลาแดะอยู่เนาะเพราะว่า
อ่ะพอแล้ว
<laughs>
เอาเลย
อันนั้นเลยบ่
ปรุงเลย เออปรุงเลยมาสั่นตำเลย
ตาม ตามเลย คือคักเราบอกตรงนี้ ตอนแรกว่าให้พี่จอยแต่เอาไปเอามา ก็คือ
ต้องโน้น
เป็นทางตำด้วยกันนั่นเอง <laughs> ตำน้ำกัน
โอ้ หอมหอมหอม แค่สีนี่ก็กินขาดแล้วน้องนนท์เนี่ย
อ่ะ สีแบบประมาณมากนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆวันนี้เราจะเอามาหุงใส่แล้ว อืม มะฮุ่งกับยูโคกเฮาเนาะมะฮุ่งเขาว่ามะฮุ่งขึ้นราคาได้ซุมื้อนี่ก็ดีเขาปลูกไว้
ขึ้นทุกอย่าง เราก็ซื้อแค่มะเขือเทศนะ
เดี๋ยวลองหยอกนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวให้ไอ้จอยหยวกนุนหยวกแบบเบาๆนิดนึงนะคะ
ยวกเลยยวกยวก
แล้วก็เดี๋ยวให้ไอ้จอยหยวกหยวกหยวกต่อนะนี่เราต้องดูสเต็ปพี่จอยนะคะในการ
ยวกยวกตำตำบ่
จังหวะกำลังหัดอยู่แต่ยังเอ็ดบอเป็นปะเลอนะคะเป็นแต่แซ่บมากเลย
อันนึงก็ตำลง
เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมที่จะซิมแล้วนะคะทุกคน
อ้าวกินเบิ่ง
อืม
เอ๊ะว่ามันต้องหวานแน่เลย หวานบ่
เผ็ด <laughs> เผ็ดอะไรคือเผ็ดซิมอย่างตอนแรกคือเผ็ดหมด
มันว่าแซ่บบ่เด้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอิญคุณอนันต์นะคะ มาชิมนี่แขกรับเชิญของเรานะคะ ดูคุณอนันต์มาหลายคลิปแล้ว
อีแม่น้ำลายแตกหลังกล้อง
ต้องให้มาเจอคุณลูกบ้างนะคะ เดี๋ยวให้อนันต์ชิม
อีแม่น้ำลายแตกหลังกล้อง แม่ใส่ยังอยู่
เผ็ด
น้องนุ่นหาเพชรแล้วก็เลยบ่รู้รส
หอย
เอาเลย เอาจานมา
นี่นะคะ ดูนะคะเอฟซี
ถามว่าแซ่บนี่คืออีหยังบ่
เบอร์หอยจูบของเฮา
ต้อง เบิ่งตอนขูดโคก
นี่
อืม
โบ
ตำบักหุ่งแซ่บต้องตำบักหุ่งเราต้องขูดโคก
ย โอ้โห ขายแบบอยู่นี่อยู่ร้านคือแบบร้อยนะคะเนี่ย มีหอยแบบนี้ด้วย
อืม นี่สุดยอด
นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเบิ่งเดี๋ยววันนี้ถึงขั้นตอนการซิมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะซิม
อืมจังแซ่บ น้องนุ่นค่ะ อาจจะ
โอ้นันๆเปิดมือเลยแต่เราขอเปิดอันนี้ละกันเพราะว่าจับบักพริกผัดจกตาเจ้าของ
เผ็ด
<laughs> เราแย่หลังจกตาเจ้าของ
อืมครับ
โอ้อืมอยู่มอไม่มีนะคะ รสชาติแบบนี้เนาะเครื่องเขาใส่เครื่องหลายโอ้ขาดแต่ฝอยอ่าง เอฟ ซี เขาจากไหน
เปิด เอฟ ซี แน่น้องนุ่น
อื ม
ปกติเขาสิกินใกล้สิอิ่มแล้วเขาค่อยเอิ้นนะ
มาค่ะเอฟซี มันเกิดน้ำกันค่ะ มาดูหอย
อืม
ตัวโอนมาสั่นมานั่นเนาะคือนั่นงมเอง
เป็นลูกยังมา
อ่ะลองดู
โอ้ย
นะเดี๋ยวลองหอยจูบเนาะเขาเอิญจูบหอยจูบนี่เราเคยเอ็ดแกงหอยไปแล้วเนาะแล้วก็
หมุน เอาอันนี้มันออก
หมุนนี่แล้วก็
หน่อยนึง จำมันเป็นลูก
ก็ นะคะเดี๋ยวเป็นลูกพอดี
ออกบ่
ออกอืม
อืมตัวเอิญเอออ้วนอ้วน
<laughs> นั่นเลยมักเลือกตัวน้อยอืม ตัวผู้
ต้องห่อ
มาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้องนุ่นก็จะเอิญนั่นอีพอเนาะเพิ่นมาซิมน้ำกันพอดีเพิ่นยางไก่มาแถวนี้เนาะเพราะเพราะมาชิมส้มตำ
อ่าสวัสดีครับ
อืม
โอ้
หอย
มึงดู
ตำบักหุ่ง
นี่แซ่บเด้อ
หน่วยนะ
ฝีมือ
อ้วนแท้
น้องจอยป่ะ
นุ่น ห่อกินแซ่บ
มาค่ะ เอฟ ซี มากินน้ำกันหลายๆคน
อือหือ
เฮ็ด นะ <laughs> นะคะเพราะสองพ่อลูกนี้คือกิน อืม อืมอร่อยไปนี่เนาะ
อืม
แต่ว่ามันเริ่มจะเป็นลูกแล้ว
อืมครับ
ถั่วพู
อืม
เป็นอะไรเลย หอย
เผ็ด
หอยจุบ
อืม
กินกับถั่วพูน้องนุ่นแซ่บ
ถั่วพู
อืมครับครับ
เคยเห็นแต่ยำถั่วพู อืม ยำถั่วพู
ข้าวยำใส่อีหยังฮะ
เป็นหอเบียร์ด้วยนะ
เออ
อืมตำตำหุ่ง
น้องเวียอยู่
อืม
ต้องเวีย
นี่คือ
ไม่นานแล้ว
อันนั้นเลย น้องเวียไปโรงเรียนนะคะทุกคนวันนี้ทั้งมื้อนี้เขาก็เลยมา
มานั่นอยู่อืม
คำนี้ก็เลยขึ้นฮอตน้องเนาะ
ไปติว
อืม
อืมบ่สู้มือนะ
ไม่รู้
ไม่ใช่ปะ
อืม
อืมหอยนะ
ควรแท้
อันนั้นเนี่ยท้องมากเลย งงเท่านี้นี่ค่ะได้จากบาทนี้เท่านี้ นั่นน่ะ
ถ้าขายในตลาดก็บ่แม่น เช้าผุนบ่
อืม
ชอบอะ
ต้มให้เรียบร้อยเนาะ
อยู่มอนไม่รู้นะตัวเล็กๆเขาใส่ซ้ำถ้วยไอติม สามสิบ
อืม
อืม
อันนี้น่ะแต่ไม่ได้ตัวใหญ่เท่านี้เลยเพราะหมูน้องนู้นไปซื้อเมื่อน่ะก็เลย ก็ตัวน้อยแถวนะยุโคค่ะแบบตัวใหญ่อะนะอ้วนพร้อมเนาะ
อ้วนอืม
แสดงว่าสมบูรณ์รวมสมบูรณ์เลย
ก็เฮาพูดถึง
คุณพ่อว่าไปแล้วคนเพชรแห้งนะคะไปหาน้ำกินแล้วเนาะนะครับกินอ่างเอฟซีน้อยกันเดี๋ยวจะคอตัวแล้วคือกันเพราะว่ามันนู้นกันสิคุ้มมุกน้อยแล้วเพราะว่าเพชรหลายแต่แล้วนั่นก็ไปจ่อยนี่คือสิพอดีแซ่บเป็นปะพอดี
พอดี
เพราะว่ากินเผ็ดกันอยู่แล้ว อืม
อืม
คือแซ่บเนาะหอย
บ่ถูกปีเฮาบ่เนี่ย อืม
หัวปีก็ของเราเองยังไม่หมดเลย โอ้มันมีลูกมันตรงนี้พอ
ลูกมันเขาต้องเอาออก
เนี่ยมาใส่ หนงกัดเนาะ ขาแคลมัน <laughs> ยากเลยได้มันเจ็บเนาะมันบอก
อืม
ถ้าห้องลงแบบติดลูกมัน โอเคค่ะ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวบันนี้กับเดี๋ยวจะขอตัว เอฟ ซี แล้วเนาะเพราะว่า เดี๋ยว เอฟ ซี น่าจะน้ำลายเหยพอแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้คือจะไปหาซื้อตำบักหุ่งแล้วก็ไปหาซื้อหอยมาลวกกินแล้วลวกก็ต้องมีเทคนิคนั้นเนาะ
นะ
คือแบบต้องลวกใส่ยังไงคะเทคนิคของนั้น
โดนๆเนี่ยมันหด
ใส่เกลือน้ำปลาร้าจังหน่อยมันจะได้นัว
อืม แม้มันจะนัว แซ่บอีดีมันนี่แซ่บมากค่ะทุกคน ก็ถ้าติดตามอาจจะมีเมนูเอ็ดอย่างอื่น อาจจะแกงหอยหรือก้อยหอยอย่างให้ เอฟ ซี ติดตามมานั้นๆเนาะหรือจะมีลองงมหอยหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามไปเรื่อยๆนะคะทุกคนแต่ว่าไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ที่ผ่านมาของปีที่แล้วเนาะว่า เรามีภารกิจมากมายเลยอยู่โคกหนองนาของเฮาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> เป็นคลิปสั้นๆเอามาฝากกันนะคะเป็นแบบที่คือฮอดโคกหนองนาแล้วก็คิดถึงพี่จอยทั้งนั้นๆเนาะคุณนะนั้นๆนี่แซ่บขนาดงั้นเดี๋ยวขอตัวแล้วค่ะ
เผ็ดพร้อม
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วย
เผ็ดแซ่บไปดิ
ยุบต่อยุบต่อเลย แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆไว้จงไม่ได้พลาดคลิปหน้าเนาะขอให้ เอฟ ซี ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ห่างไกลจากโควิดนะคะ แล้วค่อยมากินตำบักหุ่งกันจุ๊บหอยยุโคกหนองนาน้ำกัดเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ สบายดี บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ ไปแล้วนะคะ ขอไปกินแล้ว